Think you and my friends would hang out on the weekend.
สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับผมวันนี้อยู่กับผม SPK'TV ในเกม Infestation Survival Story หรือว่า WarZ ในอดีตนั่นเองนะครับ เกมนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อนะฮะ วันนี้เราจะมา Survive กันครับ พออัดคลิปแล้ว frame rate กูร่วงเลยครับ นี่ผมปรับภาพเป็น low นะ ไม่ต้องสงสัยครับ ตอนนี้ผมก็ไปยิงคนมาเมื่อกี้แมปครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพปางตายครับ เราจะไปกันที่ White Stone Mountain เพื่อไปเอายาและเสบียงเพิ่มนะครับของเราใกล้หมดแล้วนะครับผมรู้สึกว่าช่วงนั้นนะช่วงก่อนๆนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับไมค์เบานะก็ผมตอนแรกผมใช้ไมค์ตั้งโต๊ะใช่ไหมผมก็เลยไปซื้อหูฟังหรือ gaming gear มาครับ ก็ <laughs> มีปัญหาใน driver นิดหน่อยตอนนี้ก็น่าจะเป็นปกติแล้วมั้งนะเดี๋ยวก็รอดูกันในคลิปแล้วกันนะฮะเราจะมา survival กันให้ดูเลยนะนี่เล่นกันในแบบของก็จิไหนวะเขาบอกว่าเกมนี้นี่มีกล้องเหมือนมีเนตรวงแหวนครับทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยและเห็นคนที่มันจะมาฆ่าเราได้นะซึ่งเลือดผมตอนนี้ก็ปืนพกนัดเดียวก็ตายเลยครับ เลือดแม่งเหลือแค่หัวเข่าเองครับสองสิมีใครอยู่ในเมืองนี้หรือเปล่าเนี่ย จะไปที่โรงพยาบาลกันก่อนนะครับ ต้องการยาแบบด่วนๆเลยครับ ผี White Stone Mountain เดินทางเดินทาง แต่ผมว่าผมจะไม่ cast เกมนี้นะ เพราะแบบมันเป็นเกมที่แบบนำเสนอเนื้อหาได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าเกมมันเป็นแนว อย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะหาของไปเรื่อยๆ แล้วก็ยิงคนเจอมั่งไม่เจอมั่งแล้วแต่ดวงอะไรเงี้ยครับ แต่ก็อยากเล่นน่ะนะ ผีเต็มไปหมดเบย ไม่มีคนนะน่าจะไม่มีครับ ทางเซิร์ฟมีอยู่แค่นี้น่าจะไม่เจอใครแล้วครับ หวังว่านะ <laughs> ไม่เจอใครเมื่อกี้ก็เจอไปคน ดีนะว่ายิงเขาตาย แม่มีคนเข้ามากันเต็มเซิร์ฟเลยเว้ย ต้องระวังตัวครับเล่นเกมนี้ครับ เดินโง่ๆนี่ตายครับ ต้องมองซ้ายมองขวาตลอดนะฮะ อาจจะรำคาญนิดนึงฮะ เดินไปเดินไปเดินไปจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่าครับ ผมต้องการยามากกว่าอาหารครับตอนนี้ อาหารก็ยังพอประทังได้อยู่ครับ แต่ยานี่ด่วนเลยครับ ต้องด่วนจริงๆครับ จะไปเอายากันก่อน ถือปืนไว้เอ้ย คนคนคนเย็ดตุ๊ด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 คนคน ไหนแล้ววะไอสัตว์เร็วชิบหายเลย โอ้โห คนนับคน นั่นเจอแล้วเจอแล้ว เลือดไม่ค่อยมีไม่ค่อยอยากสู้เลยครับกลัวสู้ไม่ได้ ไม่อ้อมไปหลังโรงพยาบาลทำไมวะ ตายเย้ good job โอ้เสร็จไปหนึ่งศพ reload เก็บ magazine ขึ้นมา เล่นซะกูเสียวดาก เข้ามาก็เจอคนเลยครับ ดีนะว่าผมตาดี ไม่งั้นละมึงเอ้ย อุ้ย hatchet Good Kruger mini clip เก็บมาทำเหี้ยอะไรมา เก็บ แดกเข้าไปอาหารบานแล้วครับทีนี้ เฮ้ย อ๋อผีเห็นเดินลู่ลมนึกว่าคนครับเดินเร็วครับนึกว่าคน hatchet นี่ก็มี damage ในการจามผี50ครับหรือว่าฟันหัว2ทีตายนั่นเองนะฮะ เข้ามากูก็เจอคนเลย เวรกรรมจริงๆจะรอดไหมเนี่ย วันนี้ก็เก็บไป2ศพแล้วครับ มียาขอให้มียาขอให้มียา ขอยาเถอะขอยา ยาไม่มีครับเวรกรรม ไอตัวเมื่อกี้ที่ยิงก็ไม่มียาสักกระปุกเลยนะ โอ้โหเลือดกูเหลือแค่นี้ เรามีวิธีลัดครับในการฟาร์มยานะครับก็คือให้ทุกคนหมอบลงครับในโรงพยาบาลนะ เอาที่ที่มิดๆเลยนะฮะ แล้วก็ disconnect ออกครับ เราจะทำการย้ายเซิร์ฟกันนั่นเองครับ โอ้โหแม่เจ้า ยาหายากเหลือเกินปางตายแล้วด้วย โอเคอาจจะเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นกันนะฮะ Infestation ยังไงครับตัวละครผมยังหล่อครับเซียวลิมยี่ครับถ้าเจอก็ทักได้นะครับผม friendly ครับยิงทุกคนครับทุย เดี๋ยวผมขอทำธุระสักครู่ครับ กินน้ำกินน้ำ นี่ฮะซิลเลียนคิวไป7แล้วครับตอนนี้เป็นเติร์กแล้วครับ บางคนอาจจะอ่านว่าทักนะครับทักผมมันเป็น ทักนี่อ่านผิดครับความจริงมันอ่านว่าเติร์กครับที่แปลว่านักเลงครับ ถ้าไม่เชื่อลองไปฟังเพลงอิวสเล็กบ่อยๆครับก็จะมีคำนี้อยู่เหมือนกันครับตักเติร์กตักเติร์กครับแปลว่านักเลงนั่นเองครับ นะฮะ แต่ผมก็เป็นนักเลงไปแล้ว <laughs> โอเคครับจะ quick join เข้าที่เซิร์ฟ Official นะทำไมต้อง Official เพราะ Official เนี่ยจุดดับมันจะเป็นจุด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 นะครับ มันจะไม่เหมือนกับอันนี้ครับ เพราะว่าถ้าเป็น private เนี่ยบางทีแอดมินก็สามารถ customize จุด drop ได้แล้วแต่บางเซิร์ฟครับผมนะฮะ คุยเฟสคุยเฟส โหลดเร็วๆหน่อย เดี๋ยวขอตัดไปตอนโหลดเสร็จแล้วกันครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา นี่เรากลับมาในเกมในอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ก็คือเจอยาหนึ่งกระปุกครับ good work มากครับ กันกระปุกก็ยังดีกว่าไม่เจอเลยครับ มีคนไหมเนี่ย ถือปืนอย่างเดียวครับชั่วโมงนี้ ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นครับ เจอใครนี่ฆ่าหมดครับ ไหนมีคนไหม ผีเยอะเหี้ยๆผีเยอะอย่างนี้น่าจะไม่มีคนนะ เพราะถ้ามีคนมันคงจะน่าจะแทงผีไปหมดแล้วล่ะ อย่าตั้งกระปุกนึงนะ เยอะจริงๆ โอ้ผีจะเป็นดงเลยครับ ตรงนู้นมีหมวก ผีบาน จะไปที่เปิดมาร์เก็ตกันครับ ไปขวามือกันดูครับ จะไปหาของในบ้านครับ เพื่อจะมี sniper สักกระบอกอะไรอย่างงี้ แต่ไม่เคยเจอแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอ sniper ครับ หายากเหี้ยๆครับ ผมจะกลับมา เดี๋ยวผมจะ disconnect เพื่อไปหายาต่อนะ นี่เป็น step ส่วนตัวครับ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะฮะ แต่ก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดนะ เพราะมันไม่มียาจริงๆ มีกระปุกเดียวเนี่ยครับ แหม ถ้าเป็น med kit นี่จะไม่ว่าเลยครับ บ้านโล่ง แต่จะมีคนมาเก็บของไปครับ ต้องระวังตัวนะครับ ถ้าโล่งๆอย่างนี้นี่แง่มเลยครับ ผีหรือว่าคนเห็นเดินลู่ลมอะ เดินลู่ลมคือแบบมันเดินเร็ว มันเดินฉิวอะครับ เดินวิวไปเลยมันเหมือนคนเดินครับ รถพยาบาลมียาหรือไม่ I need the medicine นิดมากๆเลย ใครทักเฟซมา ช่างมันเล่นเกมอยู่ เย้ ตัง ไม่มีกรรม เราจะไปหวัง can of เราจะไปกิน can of soup ในซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะครับ ถ้ามีนะ เราจะไป disconnect ในโรงพยาบาลกันอีกรอบนะครับ ถ้าเรายัง ผมต้องการยาติดตัวออกจากเมืองนี้ประมาณ 4 กระปุกครับ เราจะ disconnect อย่างนี้ประมาณหลายๆครั้งนะฮะ เก็บมาอาหาร แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันนะครับ จะไปที่อื่นกันต่อ ต้องตุนทรัพยากรอาหารไว้ครับ น้ำมี10แล้วครับ เยอะไปครับ ไม่เอาแล้ว Instant Oatmeal เอาอันนี้เอาครับ นี่อาหารแน่นตัวมากเลยครับ ไปเก็บไอ้คนที่ยิงเมื่อกี้มา แม่มันแน่นอกจริงๆ จะเดินกลับไปที่กันที่โรงพยาบาลอีกรอบครับ นอนกันเกลื่อน Come on สองทีก็เกินพอ ไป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  อุ้ยเหี้ย สัตว์ตกใจหมดเลย มึงมาเงียบเลยนะ มึงไม่แห่สักหน่อยละอีห่า ดีๆมึงเดินมาตบกูเลยเนี่ยกูไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย ดีนะว่ากินยาไปกระปุกงั้นผมม่องมาแล้วนะเนี่ย โอ้โหเฮียยาได้มากระปุกดึกนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ผีแม่งมาเงียบครับ ไอเราก็เดินโง่ไม่รู้เรื่อง ออกเกมเหมือนเดิมครับ step เดิมครับ แต่จะตัดละแต่ตอนนี้เลยแล้วกันตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะ อีกเซิร์ฟหนึ่งนี่เป็นเซิร์ฟผมเลือกแบบ private server เพื่อแบบหวังจุดเกิดของแปลกๆอะไรเงี้ยครับ นะฮะ
โอ้โห
เมื่อธรรมดามันไม่มีก็ต้องมาแบบนี้นะฮะ
ลง
แล้วผมก็อยู่ในสภาพใกล้ตายเช่นเคย บอกวิธีการป้องกันตัวในเกมนี้คือการดึงคนเข้าทีมครับ
ต้องการมันนาน
เผื่อเราจะเจอมันอยู่ใกล้ๆนะครับ เมื่อผมจะเลือกดึงแต่ซิลเลอร์ผมจะไม่ยิงเติร์กเลยกันเองครับแต่มันจะหักล้างค่าประสบการณ์แล้วผมจะ หยุดกลายเป็นเติร์กซึ่งมันไม่เฟี้ยวครับ ผมยังไม่อยากเป็น deputy อยากเป็นเติร์กครับ
Rare item
เป็นนักเลงครับ โอเค ดูซิมีใครในเมืองไหมเนี่ยใช่แม่งยิงกูตาย
อะไรวะไม่มี
ซอมบี้
โอเคถึงที่หมายแล้ว
ไม่น่าจะมีใครครับ มัง อันนั้นผี
ปื๊ด ปื๊ด <laughs> พ่อค้า ไป ไป
โรงพยาบาลนั่นคือเป้าหมายของเราครับนั่นตรงนั้นครับโรงพยาบาล
หน้า มีอะไรขาย
อินไว้หมดแล้วไม่สนใจครับ เหลือกันแค่นี้ครับ
นี่
ดึงให้หมดมา
ขาย
อยู่ใกล้จะได้วิ่งไปยิงเลยครับ
ขาย
<laughs> อยู่สมอลวิวนี่ก็ไกลไป
What did you find? นี่ นี่
ต้องระวังตัวครับเดี๋ยวนี้มันมีผีเงียบครับแม่งเดินมาแบบไม่รู้ตัวครับ ต้องระวังแล้ว
นี่ นี่
โอ้ผีเยอะเนี่ย
หมด
ตรงนี้มีตัวหนึ่งครับ
หมดกันเลยทีเดียว
อ้าวเดินไปนู่นอะไรเหี้ย จกดินแดกซะด้วย
พอแล้วแหละ ไม่มี เขาเรียกอะไรอะล็อกเก็ต
อยู่กันเต็ม
แต่น่าจะไหว
อยู่เป็นบอยแบรนด์ เมื่อกี้ไม่เห็นคนแบบๆครับ
โอ้เซเลเซอร์ คืออะไรวะ อ๋อ นายเพิ่งจะพาเธอไปเอง ฉันเพิ่งจะพาเธอไปที่เกาะอีกที่หนึ่ง
เมื่อกี้คนหรือเปล่าครับตื่นเต้นครับ
เธอไปแล้ว
ที่เงียบนี่คือตื่นเต้นนะ เมื่อกี้เห็นแบบๆเหมือนมีคน อ๋อไม่มี มียาซะด้วย แดก เอาแบ็คแฟกอีโฟเวก
ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องแสดงความ
ดับไปครับนี่ไม่ใช้ครับ
ชอบ อะไรของมัน <laughs> มิสเตอร์เคนเนดียินดีต้อนรับ เย้
ยา วัคซีนมีแล้ว ยาน้อยมากนะครับ
อะไร
แอนติไบโอติกปุกหนึ่ง นี่แอนติไบโอติกปุกหนึ่ง ก็พอได้อยู่ครับ
โอ้โห
พอนี่เก็บไว้ใช้
ตัวอะไร เย็ด เย็ดเคโอ้โห
คนอย่ามานะเว้ย อย่าเข้ามานะครับคนครับ ปล่อยกูเดินสะดวกเลยครับ นี่เอาอีกงง อันนี้กูงงเลยครับ ตบกูได้ไงวะ
เป่า
หมดแล้วครับยา
มาไอสัตว์นิ่งๆนะนิ่งๆนิ่งๆอ้าว เฮ้ย เอา
มึงมา มึงจะไฟมึงก็เข้ามา มึงก็เข้ามา
เออ
เย็ด
เออ
มีอะไรมั่งเนี่ย นี่มินิ นี่ อีซี่เซนเก็บ
ขึ้นมา
น้ำไม่เอา มีเยอะแล้ว
เออเออ
ผีมันแห่ใครวะ มีคนมาป่ะเนี่ย
เอา sniper ไป
เอามันแห่กู จะเข้ามาทำไม ออกไปอยู่ข้างนอก
อะไรวะ
โธ่พี่ท่าน
ทำอะไรกัน
มึงแห่กูทำไม ออกไปข้างนอกไป ยังไม่หมด ยังมีอีกเลย
ตายแล้ว
นี่มึงยังมีผีอีกเลย
ตายแล้ว ไม่ได้ตาม
เชี่ย ตกใจหมดเลย ดีนะว่าไว
เก็บตังค์ก่อน 50,000 50,000 ช่วยเลย
มินิเซน จะไปเช็คที่บ้านหลังนั้นเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็จะออกเปลี่ยนเซิร์ฟอีกครั้ง
ตะกี้ผมทำอะไร
เป็นรอบสุดท้ายครับ
ตะกี้ผม เล่นอะไรวะ
เพื่อเป็นการฟาร์มของฮะ
ผมทำอะไรวะ ผมไม่ทันสังเกต <laughs> ตะกี้เจออะไรวะ มันรวดเร็วมากนะฮะ มองไม่ทันเลยทีเดียวเชียว
โอเค ไปที่บ้านหลังนั้นกันครับ มีคนไหมเนี่ย
อ๋อเยี่ยม
ต้องระวัง ต้องระแวงครับ มันมีของวะ ไม่มี อะไรขาวๆวะนะ ต้นไม้นึกว่าคนนึกว่าคน
ข้างบน มันจะมีอีกอ่ะใช่เลย จริงด้วยนะ อ๋อฮะ ตรงนู้นอีก
เสียวครับเสียว ออกมันตรงนี้แหละครับ ง่ายดี
ไป
โอเค ตัดกันต่อครับอีกรอบ นี่จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เราจะมาแค่แนะนำการฟาร์มแบบฉบับของผมก็คือการ โอ้ย จะฮัดเชย <laughs> การ quick join serve ก็คือการสุ่มจอยไปเลยก็ดิด พอเราไม่เจอของเราอยากได้เราก็ดิดออกอะไรประมาณนี้ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลย เพราะว่าขี้เกียจไปเดินนะฮะ เคยแนะนำอย่างนี้มากกว่า ผมที่ผมชอบนะ แล้วผมได้ของคนผมก็จะไปไล่ยิงคนครับ ตามเมือง Smallville อะไรผมก็จะไปยืนเดินเล่นยิงคนครับ จริงๆก็เดินเล่นในคนยิงมั่งนะฮะ <laughs> โอเค คนทั้ง6คน ถ้ามี sniper ผมจะมาซุ่มตรงนี้ครับ ในบนภูเขาเนี่ย แล้วก็เล็งเข้าไปในเมืองก็ยิงคนอะไรอย่างงี้ ผีเดินลู่ลมอีกแล้ว เหมือนคนเดินเลย มีคนไหมเนี่ย โอ้ ไม่แน่ครับ มีซากผีนอนในเมืองอาจจะมีใครมาทุบไว้ก็ได้ครับ เป็นไปได้ เป็นไปได้ อ้อมทางนี้ดีกว่า อันผีใช่ไหม โอเคครับ นี่เป็นเวลาดึกมากครับผมจะไปนอนแล้วด้วย โอ้นี่เป็นหวัดแน่นจมูกเนี่ย ดึกนอนดึกแล้วเป็นงี้อีกทีเลย โอเค เราจะมาโชว์วิธีฟาร์มแบบก๊อตก๊อตกันนะฮะ ใครแห่อยู่นี้เนี่ย ที่นี่ก่อนแล้วกัน ลุกมา ลุกมาไฟกันหน่อย อะไรตรงนั้นน่ะ หนับมือหรือเปล่าวะ หนับมือแน่เลย ใช่ป่าวะ เอาไม่ใช่ หน้ากากอีก นึกว่าสนับมือ แม่นึกว่าจะดีใจเจออะไรดีๆสำหรับเขาบ้างนะฮะ มา มึงเข้ามา มึงเข้ามา อะไรครับ ไฟฉาย กามดับของโหดเหลือเกิน มึงเราพยายามมองคนด้วยการกระโดดหลังรั้วครับ แต่มันมากัน2ตัวเลยครับ2ตัว2ตัวก็บ่ย่าน สังเกตครับในโรงพยาบาลมีใครเดินอยู่ไหม ยิงแม่งเลย ไม่มีใครใช่ไหม สบายกูละ มึงมานี่ ตายซะ โรงพยาบาลมีใครอยู่เปล่า จะได้ยิง อะไรอ๋อเมื่อกี้นึกว่าผีคนอ๋อไม่ใช่นึกว่าคนผี ผีนี่เอง มียาไหมเนี่ย อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม ไอ้ห่า มาหายา อะไรแล้วครับ1กระปุก มีอีกไหมเนี่ย ถ้าโรงพยาบาลมียากระปุกเดียวนี่มันเป็นโรงพยาบาลภาษาอะไรของมึงไว้เนี่ย มึงเอาอะไรไปรักษาคนไข้วะเนี่ยฮะ โอเคครับเราจะไปที่บ้านสีเขียวเหมือนเดิมเราจะไปดูของว่ามีอะไรมั่งนะครับ แล้วก็จะจบคลิปกันตรงนั้นนะนี่ก็คือคลิปแนะนำการฟาร์มของแบบผมนะ การฟาร์มของอยู่กับที่เดิมที่เดิมในการย้ายเซิร์ฟนั่นเองครับ วิธีนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบ เขาออกเกมช้าอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะฮะ โอเค มีใครแอบอยู่ในบ้านนะมาถือปืนรอเลยครับ มีของไหมเนี่ยโอ้มีของเต็มบ้านเลยนะเนี่ยโอ้โหบานเลย ครับก็ขอจบคลิปไว้ที่นี้แล้วกันครับบ๊ายบายออกเกมดีกว่าจุ๊บจุ๊บ